ฮัลโหลทุกคนเช้าวันเสาร์ นี่เราจะไป Westpark กัน ตอนแรกคิดอยู่ว่าจะไป English Garden เอ่อหรือว่าสวนอังกฤษเนาะ English Garden แต่ที่นี่มีความพิเศษอยู่อย่างหนึ่ง เดี๋ยวพาไปดู อุ้ยมีห่านไม่ใช่ มีหงส์เต็มไปหมดเลยทุกคน นี่นะคะเรากำลังเข้าสู่ช่วงของ Safari World ฉันนี่เราใกล้ได้ขนาดนี้เลยจริง เฮ้ย
Our love is like a summer's day, hot and endless in a magic way. Whenever
ช่วงนี้มิวนิก หน้าร้อนแต่ว่าอากาศแบบว่า สิบสององศาอะไรเงี้ย เราเจอไฮไลท์แล้วทุกคน
ไฮไลท์ที่ว่าก็คือ Thailändische Sala im Westpark Munich หรือว่าศาลาไทยในมิวนิกนั่นเอง ลืมถ่ายวิดีโอจุดที่สวยที่สุดเอาไว้ให้ก็เลยเอารูปมาแปะไว้ตรงนี้แทนนะคะ
ที่เนี่ยเป็นศาลาที่ถูกสร้างโดยเอ่อมิสเตอร์เดรเวสเป็นนักธุรกิจชาวเยอรมันที่ไปเคยไปอยู่ที่ไทย แล้วก็กลับมาสร้างศาลาไทยให้พุทธรูปเนี่ยค่ะช่างฝีมือไทยชื่อว่าคุณนพดลแกะสลักจากต้นเมเปิลออกมาเนาะ น้องเป็ด แล้วก็มีความร่วมมือของหอการค้าเยอรมันไทยในการสร้างก็เป็นที่ประดิษฐานรูปแห่งแรกในมิวนิกและในเยอรมนีเลย แต่ใดๆเราเราเจอ ที่ unseen อีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวเราเข้าไปดูว่ามันคืออะไรนะคะ ได้คำตอบแล้วก็คือเหมือนเจดีย์ของทางเนปาลนั่นเองเดี๋ยวเราเข้าไปดูใกล้ๆกัน ไปอ่านประวัติของทางเนปาลแล้วเนาะ แต่ไม่แน่ใจว่าแปลถูกไหม มันถูกสร้างขึ้นโดย Erhaltungsgeschichte Kultur e V เนาะหรือว่าน่าจะเป็นองค์กรสมาคมจดทะเบียน เกี่ยวกับการอนุรักษ์วัฒนธรรมเอเชีย เหมือนสร้างขึ้นที่เนปาลแล้วก็ย้ายมาที่มินเชนมีพูดถึงพวก ไม้ที่ใช้อะไรเงี้ยว่าเป็น Shorea robusta มาจากกาฐมาณฑุแล้วก็มีความสำคัญทางศาสนาเนาะ ที่นี่ก็มีคนเอ่อเดินวิ่งประปราย เหมือนคนจะเริ่มเยอะขึ้นเมื่อมันอุ่นขึ้น เมื่อมันสายขึ้น ซึ่งทำให้เราดูประหลาดมากในการ ทำ vlog นี้
I can't forget the day we met, your eyes so blue, me piercing through. I can't forget the day we met, your smile.
ถัดจากเนปาลไปนิดเดียวเราก็เจอนี่นะคะสวนแบบจีนที่มีชื่อว่า Garten von Duft und Pracht ฟองหัวหยวนหรือว่าสวนแห่งกลิ่นหอมและความรุ่งเรืองนั่นเอง นี่ก็จะเป็นสวนที่จัดแบบเจียงหนานเนาะด้วยความคอซีรีส์จีนคิดว่าน่าจะเป็นเจียงหนานเดียวกับเมืองแถวๆเซี่ยงไฮ้ชูโจวเจ้อเจียงที่เป็นเมืองท่องเที่ยวชื่อดังตั้งแต่สมัยราชวงศ์ชิงที่เฉียนหลงฮ่องเต้ชอบเสด็จประพาสบ่อยๆ ที่นี่ยังเป็นสวนแบบจีนแห่งแรกในยุโรปด้วยนะ
แล้วจริงๆมันควรจะมีน้ำแต่ มันไม่มี <laughs> แต่สวยมากๆจริงๆ
In the moonlight shine, with my love you won't ever be alone, my summer.
เหมือนจะเป็นโซนญี่ปุ่น คือมันก็ญี่ปุ่นอยู่ มั้ง
เพิ่งจะรู้ว่าญี่ปุ่นขนาดไหนก็ตอนเดินเข้ามาถึงจุดนี้ สำหรับที่นี่เราไม่ค่อยมีข้อมูลเท่าไหร่ แต่รู้มาว่าเป็นของขวัญจากเมืองซัปโปโร ซึ่งเป็นเมืองพี่เมืองน้องของมิวนิก แล้วก็มีพื้นที่ค่อนข้างใหญ่เมื่อเทียบกับโซนอื่นเนาะ
ที่นี่เหมือนมีนักท่องเที่ยวเยอรมันมาจากเมืองอื่นประปราย ก็มาพร้อมกับทัวร์ด้วย เขาก็มาอธิบายแบบจุดต่างๆใน Westpark ให้ฟัง เราก็แอบฟังไปด้วย <laughs> สิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่นี่ นอกจากหมาและเด็กในเมือง ตรงที่ที่มีน้ำก็จะมี นกยักษ์ และอึนก
My love is forever yours, forever yours. My love is forever yours.
เรามาถึง สวนกุหลาบกันแล้ว เย้
I can't forget the day we met, your eyes so blue, me.
โอเคเราเข้ามาในร้านอาหารแล้ว อาหารแรงราคาแรงมาก แรงกว่าทุกที่ที่เคยเจอเลยอะไรเงี้ย แบบยี่สิบบวก แต่ก็ ก็สั่งไปแล้วอะ
Summer love, been waiting for you, my love. My summer love, been waiting for you, my love. I can't forget the day we met. You looked so fly in your red Corvette. Your hair, your look, your everything. When I see it all, I knew that you were mine. I'm in love with your hair, your lips, your silhouette in the moonlight shine.
อิ่ม อิ่มเลยอ่ะ อิ่มโอ้ยน่ารักจัง ตรงนี้มีคนจัดวันเกิดด้วย เออเอาไหน <laughs> Happy birthday สำหรับวันนี้คิดว่าคงไม่มีอะไรแล้ว น่าจะขอปิดจบ vlog เที่ยว Westpark กันที่นี่เลย บ๊ายบาย เนื้อย่างหอมมากจริงๆ
สุดท้ายนี้ขอปิดท้ายคลิปด้วยการเดินทางนะคะ การมา Westpark เนี่ยสามารถขึ้น U-Bahn หรือว่ารถไฟใต้ดินจาก Marienplatz มาได้เลย โดยใช้สาย ยู ซิก มุ่งหน้า Klinikum Großhadern ใช้เวลาแค่ สิบ นาทีเท่านั้น แล้วเราก็จะเจอละแวกหมู่บ้าน เดินตัดไปเนี่ยก็จะถึง park เลย แล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้สามารถกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe หรือคอมเมนต์กันมาได้นะ บ๊ายบาย
My summer love, been waiting for you, my love. My love is.